เฮ้ย รถไร้คนขับอีกแล้ว
เร่ง
อ๋อนี่จะเปิดกล้องดูนะ
โอ้ไม่เห็นนะ
มันมีจอปะเนี่ย
แต่มันต้องอยู่ในร่ม
วันนี้ก็มาดู รีโมทอันนี้เป็นรีโมทอะไรพี่อาทิตย์ตัวเนี้ย
รีโมทไอ้พวกวิทยุ บังคับของพวกเครื่องบินบังคับที่ของเล่นอ่ะ
อ๋อ อ๋อแบบของเล่น
RC เล่นทั่วไป คือไอเนี้ยใช้12ไอนี้ใช้6แต่ไอนี้มี 20
<laughs> โอ้กระเป๋า
ไอนี้มี20โวลต์เข้าใจไหม
20 โวลต์
อันนี้มันกี่ช่องพี่
ถึงเจ้าก็เท่อะ แล้วก็เห็นมัด
อันนี้
โอ้โหเออ
เอว ยิบ
10 ช่องแต่ใช้จริงๆอ่ะ4ช่อง
อ๋อ
ใส่4ช่อง
อันนี้เอาไปทำอะไรพี่รีโมทตัวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้เอาไป control รถไถ
ฮะ control รถไถ รถไถไหนพี่รถไถอยู่ไหน
รถไถ เดินตามเราอะ
เดินตามเราอะ
ครับ
โอ
พี่จะไปเลยเห้รอ
พี่มันสตาร์ทกับรีโมทได้ไหม
อ๋อ ถามว่าได้ไหมได้ก็ได้เหมือนคลิปเมื่อก่อนที่ใช้ตารีโมทแต่ประเด็นคือลูกสาวชอบเล่น
อ่า อ่า
แบตหมด
ไม่ใช่กลัวจะเราไม่อยู่ไงอ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
นึกภาพไหม
อ่าอ่าอ่า
<laughs> อะไรประมาณนั้น
พี่ได้คิดว่าเล่นกัน
เออเลยเออ
อันนั้นแหละเห็นรีโมทไม่ได้ไง
ก็กลัว
อ่า
ลูกสาว
มันกินแบตกินอะไร
อ่า อ่
ถ้าเกิด
อย่างงี้
อยู่ดีปุ๊บตา
า
เอาสตาร์ทเล่นละไปเลยจบ
ป้าป้าป้าขึ้นมาพ่อมาอยู่พ่ออยู่ไหนไม่รู้ไง
วิ่งเดินหน้าเด็ก
อันนี้พี่อาทิตย์ก็ทำเองหมดเลยล่ะต่อมาเองหมดเลยอ่ะตรงนี้
ใช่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 คือแปลงแรงดันมัน
ตายแพงก้ม
อันเนี้ยมัน20โวลต์
อ่า
อันนี้ใช้6โวลต์
อ่า
อันนี้ใช้12
อ่า
ก็ต้องเอา20 ทำให้เป็น6
อ่า อื
เพื่อใช้กับตัวนี้
มอืม
เอาทำให้เป็น12เพื่อใช้กับตัวนี้
อ
อะไรประมาณ
ื มโอ้หลายขั้นตอนมากนะครับผม
นั้น
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาอยากให้มาทำแบบเนี้ย ทำไหม
ก็ได้นะ
ได้
ได้
เรื่องราคาก็โทรถามพี่อาทิตย์เอา
ประมาณนั้น
แล้วเบอร์โทรอะไรโทรถามพี่อาทิตย์ก่อน
086
086
756
756
0011 ครับ
0011นะครับถ้าอยากได้แบบนี้แบบมาเลย
ให้พี่อาทิตย์ทำแอปมาอันนึง
อ่า
เราโหลดเข้าโทรศัพท์
อืม
แล้วก็ควบคุม
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารีโมทนี้ทำอะไรได้มั่งนะครับผมกับรถไถ
ผ่านโทรศัพท์เลย
เคยลองแล้ว
เดินนานะครับรถไถเดินตาม
ไอ้นั้นอ่ะ คือความ
นะครับผม พี่แล้วอันเนี้ยมันรับสัญญาณกับตัวนู้นน่ะได้ไกลแค่ไหน
กิโลกว่าครับ
หู
ในพื้นที่มันเหมือนวิทยุที่เขาเล่นเครื่องบินมาข้ามใช่ไหมมันไกลอยู่นะ
กิโลกว่าเลยเหรอ
ในที่โล่งแจ้งครับกิโลกว่า
โอ้โหกิโลกว่าเลยครับผม
แต่ถ้ากิโลกว่าเราต้องเอารถยนต์ตามแล้วละรถอะ
ถ้าหลุดมันจะหยุดเองป่ะพี่หรือว่ามันก็ไป
ติด
หลุด
อย่างนั้นแหละ
อ๋อแปลว่าถ้ามันหลุดสัญญาณปุ๊บมันก็หยุดเองเลย
หยุดเองครับ ไม่ต้องเรา control อยู่น่ะเราดึงแบตออกปุ๊บมันจะสั่งสตาร์ท
ทุกอย่างคือหยุด
หยุดหมดทุกอย่างอ๋อ
มันเราเซตรีโมทให้มันทำงานแบบนั้นไง
อ๋อ โอ้พี่อาทิตย์นี่จบปอะไรเนี่ย ถามก่อน
กศน
กศนแต่สุดยอดเลยอะดูดิความคิดแกอะ สุดยอดเลย
บลูทูธกล่องน้ำเงินน้ำเงินนะพี่บลูทูธใช่ไหม
อันนี้สาว
สาว
อ๋อนี่กล่องจะอยู่กับรถด้วย
แล้วก็
อืม
นี่ครับ
เป็นรีโมท10ช่องนะท่านผู้ชม
10 ช่องเลยเหรอ
สัญญาณวิทยุเหรอพี่
แล้วก็
ใช่
ไหนไหนพี่อาทิตย์กล้องอยู่ไหนพี่
กล้องนี้กล้องน้อยเนี่ย
กล้องน้อยอะนะ
กล่องไหน
มีกล้องอยู่หน้ารถ
โอ้ไหนกล้องอะ
ถ้าขี้โคลน
โอ้มีกล้องด้วย
กระเด็นไปปุ๊บติดตาบอดเลยนะ
งบมันแพงไหมพี่ติดตั้งแบบเนี้ย
มีตาเดียว
ถ้าแบบนี้นะ
ครับ
งบ
ชุดไฮดรอลิกด้วย ไม่ถึง50,000หรอก
ไม่ถึง 50,000
มันจะแพงไอ้ชุดไฮดรอลิก
อ๋อ
ถ้ามีไฮดรอลิกไอ้พวกชุดไฮดรอลิกนั่งขับเนี่ย
อืม
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ย20,000อ่ะทำเล่นได้
ทำเล่นได้
ทำเล่นได้
ทำเล่นได้แต่ทีนี้ถ้าจะเอามา
อันนี้ใช้
step บังคับวิทยุอีก
อืม
ก็ต้องมีอีก20,000หน่อยๆ
20,000 หน่อยๆราคา
ก็ประมาณ 50,000
50,000
ไม่เกิน
50,000
ไม่เกิน
ไม่เกิน
ไม่เกิน 50,000นะครับสำหรับแบบนี้นะ
50,000 ครับไม่เกิน 50,000
อันนี้
ท่านผู้ชม
ก็เพราะ50,000นี่พร้อมรีโมททุกอย่างเลยใช่ไหม
การใช้งานก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่าน
ครับพี่อาทิตย์
อันนี้เป็นรีโมทของอะไร
นี่รีโมท
ไฟสกายให้ ไฟวิทย์บังคับเล่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ไฟ
้
ในกลุ่มไอ้พวกคนที่เขาเล่นวิทยุเขารู้อยู่
สกาย
ก็คือพี่ไปเก็บ ของเก่าของลูก
ของลูก
ไม่ใช่
ไปแย่งลูกมาเล่นป่ะพี่
โอ้ไปขนาดนั้นจ้า
โอ้
ไม่มีหน้าจอ
โอ
อย่าแย่พี่เขานะครับ
้ มาเดี๋ยวมาดูตอนเวลาทำงานนะครับเป็นแบบไหน
แบตมันมาซะแน่นเลย
เรามาดูกันครับ
ยกลูกเตะเองแล้วก็
อ่ะ
เสียบแบตก่อนครับนี่
แต่ว่า
เสียบแบต
ครับแบต
ปั๊มเลี้ยวต้องสตาร์ทเครื่องเนาะอันนั้นมันต้องใช้
เปิดเลย
เฮ้ยนู่นไงคันเร่ง
อันนี้เขาเรียก
นี่ครับ
เดี๋ยวขับไปดูใกล้ๆเดี๋ยว
มันต้องติดเครื่องอาจารย์ติดเครื่องผมหน่อยได้ไหม
อ๋อในคันเร่ง
ไหนพี่ลองเล่นมา
ก็นี่ไง
โอ้นี่อันนี้คันเร่ง
ครับ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่ อันนี้คืออะไรพี่
อ๋อมีเดือยอยู่นะ
คันเร่งครับ
นั่นแหละมันคืออะไรตัวนี้
อันนี้เขาเรียก servo
servo
เซอร์โว
มันเร่งในคันนี้เหรอพี่
โอ้โหฝาดอะควันไหลอะ
แล้วเวลาเลี้ยวอ่ะ
นี่เร่งเองนะผู้ชมแล้วก็
หลาเลี้ยวก็มันต้องติดรถติดเครื่อง
ต้องเดี๋ยวเอายกลูกเตะ
ยกลูกเตะยก
อ๋อยังไม่ได้
ยกลูกเตะ
ลูกเตะนี่ไง
โอ้พี่ยังไม่ได้ใส่เนี่ย
ใช่แล้วครับ
โอ้ใส่แล้วโอ้โอ้นี่มันมีกระบอกอันนี้
โอ้นี่ไง
มันใช้ลีเนีย
โอ้ท่านผู้ชมนี่มันมีกระบอกอีกอะ
โอ้นั่นไง เออเฮ้ยเท่ปะ โอ้อยากดูตอนเวลาทำงาน
ไหนพี่ยกอ่ะ
นี่
ดิโอ
อยากเท่เลยครับนู่นระบบยก
้ โห
พี่ที่นี่มาดิ
ทุกอย่างมันต้องผ่านรีโมทหมดเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับรถแล้ว
ระบบยก ใช่ครับ
เราไม่ได้อยู่กับรถ
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยนี่เลี้ยว
อันนี้เลี้ยว
ฮะ
เฮ้ย
อันนี้คือระบบเลี้ยว
ระบบเลี้ยว
นี่
ซ้ายเลี้ยวขวา
นี่สุดยอด โอ้โห
รีโมทมันนอก
พี่ทิศสุดยอดเลยอะ
ตบมือหน่อย
คั นแรกในประเทศหรือเปล่าพี่
คนแรกของไทยครับคนแรกของไทย
ทำไปทั่ว
โอ้สุดยอด
ขับไปทั่ว คันแรกของไทยแล้วกันนะเอ้า
ต่อไปสตาร์ท
เดี๋ยวมาดู
มัน
ทุกที่จริงมันสตาร์ทกับรีโมทได้แต่นี้พี่ทิศกลัวลูกมาสตาร์ทกับรีโมทไง
ใช่ใช่
ตามจริงสตาร์ทกับรีโมทได้เพราะมีดาวสตาร์ทแต่ว่าอันนี้คือพี่เดี๋ยวลูกไปละ
ก็เลยอันนี้
ไปเล่นนะครับก็เลยตัดระบบมันออก
อ่ะ ตัดระบบตรงรีโมทออกต้อง
ไม่งั้นเด็กจะโดดเล่นครับเพราะว่า
สตาร์ทมือก่อน
พี่เอารีโมทเอาเตะลงอีกได้ไหมเนี่ยหนักเลยอ่ะ
หนักเหรอ
นี่ติดแล้ว เดี๋ยวพี่ที่เร่งดิ เฮ้ยเท่อะ สุดยอดเลย นี่อ๋อเวลาโยกมันก็ไปตามมือเลยไหม เออไปตามมือเลยอะ
ไหนพี่เร่งตรงไหนอ่ะ อันนี้เร่ง
อ๋อนี่จะเปิดกล้องดูละ
โอ้ไม่เห็นนะ
มันมีจอปะเนี่ย
แต่มันต้องอยู่ในร่มอ่ะ
อันนี้คือ หน้าจอ
สัญญาณนี่รับได้เป็นกิโล
ไม่ได้อ่ะ แสงมันส่องนะก็มองผ่านหน้าจอนะ เลี้ยวเลี้ยวพี่
เวลาเลี้ยวอ่ะ
เดี๋ยว
ต้องเข้าเกียร์สองก่อน
เราต้องเข้าเกียร์ให้เขา
นี่เข้าเกียร์แล้วครับ เวลาเลี้ยวอะพี่อาทิตย์เวลาเลี้ยวเลี้ยวไง
เลี้ยว ก็อย่างเงี้ยครับนี่เลี้ยวขาถอย
อ๋อนี่ไง เวลาเดินหน้าล่ะ
เนี่ยครับกำลังเดินอยู่
อ๋อนี่ลูกเตะ เอา
โอ้เอ็กมาสตาร์ทพี่ก็ได้
ลืมว่าเกียร์สอง
โอ้
ไอ้แต่
ไปสตาร์ทตะกี้ใส่เกียร์สองต้องเร่งเครื่องจังหน่อย ไปละ โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วผีหลอกมาเนี่ย
เฮ้ย รถไล่คนขับอีกแล้ว
สุดยอด
เฮ้ยไปไป เฮ้ยสบายเลยเยี่ยม
คนใส่งานตรงนี้นะแต่ว่าเนี่ย
ไปเลยครับ นี่
ถ้าเป็นแปลงใหญ่ๆเราต้องอยู่ในร่มเพราะเรามองไม่เห็น
ไปแล้วที่พี่ทิศอยู่นี่นะครับผม
เราจะรู้ได้ไงพี่อยู่ถึงพัฒนายังเนี่ย
ต้องดูกล้องมันต้องดูในร่มมาพี่
อ๋อต้องดูในร่ม
ทีนี้แดดมันส่องเราจะมองไม่เห็น ถ้าเราใช้จริงเราต้องอยู่ในร่ม
กูไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยว
พูดถึงว่า ดับอยู่กลางอย่างนี้เราก็ต้องเดินไปสตาร์ทเขาใช่ไหม
ใช่ ถ้าดับ
เราสามารถต่อกับรีโมทได้ใช่ไหมพี่เวลาสตาร์ท
ได้ ยอด
มาแล้วครับ แบบนี้คนแก่สบายเลยครับผม แหม สุดยอดเลยอ่ะ